ราชาลูกหนังทั่วโลกขอเสนอ ฟูแล่มพบแมนยู เชสโก้นำทัพ คาด 11 ตัวจริงผีแดงบุกลอนดอน แมนฯ ยูไนเต็ดเตรียมเยือนฟูแล่มศึกพรีเมียร์ลีก 24 สิงหาคม รูเบน อโมริมจ่อปรับ 3 ตำแหน่ง เบนจามิน เชสโก้ได้ออกสตาร์ทแนวรุกร่วมกับมาตูส คุนย่าและไบรอัน เอมเบลโม แมนยูเตรียมลงบู๊เกมพรีเมียร์ลีกนัด 2 ของซีซั่นวันอาทิตย์นี้ด้วยการบุกไปเยือนฟูแล่มหลังจากนัดเปิดซีซั่นทีมของรูเบน อโมริมแพ้ต่ออาร์เซนอลคารัง 1-0 ทั้งที่มีฟอร์มเหนือกว่าเดอะกันเนอร์อย่างเห็นได้ชัด ด้านเจ้าสัวน้อยหลังบุกไปไล่ตีเสมอไบรตันแบบเจียนอยู่เจียนไป 1-1 ในช่วงทดเวลา พวกเขาหนีไม่พ้นเจองานหนักที่ต้องต้อนรับการมาเยือนของผีแดงที่กระหายคว้า 3 แต้มอย่างยิ่ง หลังจากในช่วงซัมเมอร์กุนซือโปรตุเกสใช้เงินเสริมทัพไปเยอะ โดยเฉพาะการล่า 3 กองหน้ามาเสริมทัพ ผู้รักษาประตูอ็องเดร โอนาน่าเป็นตำแหน่งที่อ่านใจอโมริมได้ยากเนื่องจากเขาให้สัมภาษณ์ก่อนเกมโดยไม่ได้การันตีว่าผู้รักษาประตูทีมชาติแคเมรูนจะได้กลับมาเฝ้าเสาหรือไม่ เท่านั้นไม่พอแมนฯ ยูไนเต็ดถูกลือกับการเซ็นสัญญานายทวารรายใหม่เซนเน่ลัมเมนก่อนปิดตลาดด้วยแต่ในเมื่อนัดบู๊กับอาร์เซนอลเอาตายบาเยนดีถูกมองว่าก่อความผิดพลาดจนทำให้ทีมปราชัยโอนาน่าก็มีโอกาสคัมแบ็กสูง กองหลังเลนี่ โยโร มัตไทเดลิก ลุค ชอว์ นัดก่อนอาโมริมสร้างความประหลาดใจด้วยการส่งชอลงเล่นเป็นตัวจริงแต่กองหลังอังกฤษไม่ได้มีผลงานเลวร้ายแม้จะถูกเปลี่ยนตัวออกในช่วง 10 นาทีสุดท้ายให้แฮร์รี่ แม็กไกวร์ลงเล่นแทนเนื่องจากทีมต้องการให้กองหลังเจ้าเวหาลงไปหาโอกาสโขกพังประตูตีเสมอ และด้วยเหตุที่ลิซโดมาร์ติเนสยังไม่พร้อมลงเล่นคาดว่าแบ็คทรีของแมนฯ ยูไนเต็ดจะยังเป็นโผเดิมเนื่องจากเดลิกกับโยโรอยู่ในช่วงมีฟอร์มน่าพอใจด้วยกันทั้งคู่มาตั้งแต่ช่วงปรีซีซั่นแล้ว กองกลางอามัด กาเซมิโร่ บรูโน่ แฟร์นันด์ แพทริก ดอกู เกมนี้ผีแดงจะมีการปรับเปลี่ยนแดนกลางอย่างแน่นอนเนื่องจากเดียโก้ ดาโลซอแวลเสียตำแหน่งวิงแบ็กฝั่งขวาหลังเห็นกันได้อย่างชัดเจนว่ากองหลังทีมชาติโปรตุเกสไม่มีคุณสมบัติในการทำเกมรุกทะลุทะลวงโดยอามัดที่ลงเล่นเป็นตัวสำรองแทนดาวเตะเลือดฝอยทองจะทวงตำแหน่งตัวจริงกลับคืนมาได้ นอกนั้นอีก 3 ตำแหน่งจะยังเป็นนักเตะชุดเดิมทั้งหมดโดยเฉพาะอย่างยิ่งฟอร์มในหลายเกมหลังมานูเอล อูการ์เต้ไม่ดีพอที่จะเบียดกาซิเมโร่ให้หล่นไปนั่งข้างสนาม กองหน้ามาตูส คุนย่า เบนจามิน เชสโก ไบรอัน เอมเบลโมเป็นอีกจุดที่แมนฯ ยูไนเต็ดจะมีการเปลี่ยนแปลงโดยเฉพาะอย่างยิ่งเชสโกซึ่งลงเล่นเป็นตัวสำรองแทนเมสันเมาท์นัดก่อนในช่วง 25 นาทีสุดท้ายจะได้ออกสตาร์ทอย่างแน่นอนเนื่องจากทีมต้องการชัยชนะสำหรับคุนย่าและเอมเบโมซึ่งย้ายมาร่วมทีมในช่วงซัมเมอร์เช่นกันจะรักษาตำแหน่งของตัวเองเอาไว้ได้หลังต่างก็มีลีลาการเล่นที่สาวกเรดอาร์มี่ประทับใจในเกมพ่ายทีมปืนใหญ่ คนในขอย้ำผีไม่ easy คุยดีลแก๊งส่วนเกิน รายงานจากแหล่งข่าวกับมิลเลอร์ระบุว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะไม่ยอมถูกกดค่าตัวในดีลของบรรดาแข้งส่วนเกินของพวกเขาอย่างแน่นอน ขณะที่ปีศาจแดงกำลังพยายามหาข้อสรุปให้ได้ในช่วงซัมเมอร์นี้ แมนยูไนเต็ดกำลังพยายามหาสโมสรเข้ามาซื้อตัวผู้เล่นทั้ง 4 คนได้แก่เจดอน ซานโช อันโตนี อาเลฮันโด การ์นาโช และไทเรล มาลาเซีย ที่กลายเป็นส่วนเกินของทีม อโมริมได้สั่งตัดชื่อทั้ง 4 คนจากการลงฝึกซ้อมกับทีมชุดใหญ่ของเขาในระหว่างที่ตลาดซื้อขายยังเปิดอยู่ แต่ถึงแม้จะมีความสนใจในตัวของพวกเขาทั้งหมดแต่ยูไนเต็ดปฏิเสธที่จะรับข้อเสนอที่ไม่สมเหตุสมผลกับนักเตะกลุ่มนี้ที่มีค่าตัวรวมกันกว่า 170 ล้านปอนด์ แหล่งข่าววงในจากโอลด์แทฟฟอร์ดกล่าวว่าแน่นอนว่าการที่นักเตะซีเนียร์ไปฝึกซ้อมนอกทีมชุดใหญ่ไม่ใช่เรื่องดีแต่จนกว่าจะได้รับข้อเสนอที่ตรงกับมูลค่าที่เราประเมินไว้สถานการณ์ก็ยังคงเหมือนเดิมบางสโมสรอาจเข้าใจว่าเรายินดีที่จะทำธุรกิจด้วยไม่ว่าจะด้วยราคาไหนก็ตามแต่นั่นไม่ใช่กับเคสนี้ผู้จัดการทีมกล่าวว่าเขาจะพิจารณานักเตะบางคนหรือทั้งหมดกลับคืนสู่ทีมหากพวกเขายังคงเป็นผู้เล่นของยูไนเต็ดเมื่อตลาดซื้อขายปิดลงสถานการณ์แบบนี้มักจะได้รับการแก้ไขในช่วงท้ายของตลาดนักเตะ พึงตัวแทนบรูโน่ดอดคุยอัลอิติฮัด มีรายงานว่าตัวแทนของบรูโน่ แฟร์นันด์ได้พบกับเจ้าหน้าที่จากอัลอิติฮัดอีกหนึ่งสโมสรจากซาอุดิอาระเบียเพื่อสอบถามถึงความเป็นไปได้ในการย้ายออกจากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในช่วงซัมเมอร์นี้ ก่อนหน้านี้กัปตันทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเคยตกเป็นเป้าหมายของอัลฮิลาลในช่วงตลาดซื้อขายนักเตะช่วงซัมเมอร์ ซึ่งพร้อมมอบสัญญามูลค่าสูงถึง200ล้านปอนด์ให้กับเขาตลอดอายุสัญญา3ปีหากครั้งแฟร์นันด์เลือกย้ายแมนยูไนเต็ดจะได้รับเงินเข้าคลังถึง100ล้านปอนด์แต่นักเตะทีมชาติโปรตุเกสกลับปฏิเสธโอกาสดังกล่าว อัลอิติฮัดเป็นอีกหนึ่งทีมล่าสุดจากลีกซาอุดิอาระเบียที่พยายามพาตัวเขาออกจากโอลด์แทฟฟอร์ด รายงานจากเดอะซันระบุว่าการเจรจาระหว่างยักษ์ใหญ่แห่งซาอุดิอาระเบียและตัวแทนของแฟร์นันด์ได้เกิดขึ้นแล้วโดยการเจรจาดังกล่าวได้รับการอธิบายว่าเป็นไปในทางบวก รายงานเสริมว่าแฟร์นันด์อาจจะพิจารณาย้ายทีมหากอัลอิติฮัดพร้อมเสนอสัญญามูลค่า33ล้านปอนด์ต่อปีให้เขา หมาป่าล้มแผนดึงซานโชร่วมทีมหลังถูกเมินเฟเดริก มาซาล่าผู้อำนวยการสโมสรโรม่ายืนยันว่าการคว้าเจดอนซานโชตัวรุกของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดดูท่าจะเป็นไปไม่ได้แล้วเนื่องจากนักเตะไม่สนใจที่จะมาร่วมทีมสตาร์ชาวอังกฤษกลายเป็นส่วนเกินในทีมของรูเบน อาโมริมที่แสดงความชัดเจนว่าต้องการปล่อยออกจากทีมหลังโดนปล่อยให้เชลซียืมตัวเมื่อตลาดหน้าหนาวฤดูกาลที่แล้วพร้อมเงื่อนไขซื้อขาดแต่ทางสิงห์บลูเลือกที่จะยอมจ่ายค่าปรับ5ล้านปอนด์แทนที่จะซื้อขาด ท่ามกลางความสนใจจากหลายสโมสรหมาป่าเป็นอีกทีมที่จริงจังในการคว้าร่วมทีม แต่ว่าทางมัสซาร่าออกมาระบุล่าสุดว่าดีลนี้คงไม่เกิดขึ้นเนื่องจากตัวนักเตะไม่อยากย้ายมาร่วมทีมด้วยซานโชเป็นผู้เล่นที่แข็งแกร่งมีข่าวเชื่อมโยงกับทุกสโมสรในอิตาลี มาซาร่ากล่าวกับสปอร์ตมีเดียเซ็ตในตอนนี้มีเพียงข้อเสนอแนะเพราะดูเหมือนว่าจะไม่มีเงื่อนไขที่เหมาะสม และเหนือสิ่งอื่นใดกับแรงจูงใจที่จะดำเนินการเจรจาต่อไป ชออวยอโมริมซีซั่น 2 ติดอาวุธเต็มอัตราศึก ลุค ชอว์แบ็กซ้ายแมนยูไนเต็ดฐานะผู้เล่นซึ่งอยู่กับทีมนานสุดในชุดปัจจุบันกล้าพูดว่าขุมกำลังฤดูกาล 2025 ถึง 2026 ดีสุด ตั้งแต่ร่วมหัวจมท้ายอย่างโอลด์แทฟฟอร์ด กล้าเอาหัวเป็นประกันสาวกเรดอาร์มี่จะได้รับผลลัพธ์ที่ดี ชอผ่านการร่วมงานกับผู้จัดการทีมทั้งเต็มเวลาหรือรักษาการรวมเกือบ 10 คน ตั้งแต่หลุยส์ฟานเกา โชเซ่ โมรินโญ่ โอเลกุน่าโซชา ไมเคิลคาริก ราฟรังนิก เอริกเทนฮาก ลุดฟานิสเตอรอย จนมาถึงรูเบน อโมริม นั่นทำให้ดาวเตะผู้นี้กล้าบอกว่าไม่มีช่วงไหนที่ทีมครบเครื่องคุณภาพนักเตะ และทัศนคติการทำงานยอดเยี่ยมกว่าที่เป็นตอนนี้ ผมรู้สึกดีมากๆและมีความสุขมากๆ การเปิดปากผ่านเว็บไซต์ทางการ คิดว่าเป็นเรื่องที่พิเศษหลังจากผ่านผลงานปีก่อน ยกให้เป็นซีซั่นที่ยากลำบากจริงๆ ไม่เพียงแง่ของร่างกายแต่รวมถึงจิตใจด้วย ตกทุกข์จริงแต่ถึงตอนนี้ผมกลับมาอยู่ตัว ก็พยายามทิ้งฤดูกาลก่อนไว้ข้างหลังและแน่วแน่ในสิ่งที่จำเป็นต้องทำ ส่วนตัวคือพยายามรักษาความฟิตและลงสนามสม่ำเสมอ ก็อย่างที่บอกไปว่าผมมีความสุขมากๆ สนุกกับบทบาทที่เฮดโค้ชมอบหมายณตอนนี้ก็หวังให้มันดำเนินต่อไปอีกนาน ด้วยความสัตย์ฐานะคนที่อยู่มานานผ่านขุมกำลังมามากหน้าหลายตา สิ่งที่จะพูดต่อไปนี้คือจากเพียงแค่ผม เป็นความเห็นของตัวเองคิดว่าเป็นขุมกำลังที่ดีที่สุดซึ่งตัวเองมีส่วนร่วมด้วย ไม่เพียงแค่ในสนามแข่งแต่รวมถึงนอกสนาม คิดว่าบรรยากาศการทำงานคือสิ่งที่สำคัญมากๆ ต่อสิ่งที่เราพยายามสร้างสรรค์และรวมถึงมวลรวมรอบสถานที่ ณ เวลานี้คือสถานที่เปี่ยมความสุขต้องยกความดีความชอบให้ผู้เล่นที่เซ็นเข้ามาใหม่ด้วย พวกเขาพกพาความรื่นเริงพลังงานบวกอย่างมากติดตัว และแน่นอนมาเตอุสคุนย่าเป็นตัวที่โหวกเวกที่สุดในทีม พวกที่อยู่เดิมก็อ้าแขนต้อนรับ เรามีความสุขมากต่อสิ่งที่ดำเนินไป อย่างที่เรียกว่าบรรยากาศการทำงานปัจจุบันยอดเยี่ยม บรรยากาศการทำงานไม่เป็นพิษเพราะกันพวกตัวปัญหาออกทั้งหมดทั้งมาคัสแรดฟอร์ดปล่อยยืมสู่บาร์เซโลนารวมถึงอาเลนโดกานาโช เจดอนซานโช หรืออันโตนีถูกกันไม่ให้ซ้อมกับกลุ่ม SCB ติดท็อป 10 อัปเดตค่าเหนื่อยนักเตะแมนยูฤดูกาล 2025-2026 เปิดค่าเหนื่อยนักเตะแมนยูฤดูกาล 2025-2026 2026 กาซิเมโรยังรั้งเบอร์1ขณะที่เบนจามินเชสโก มาดูสคุนยาและไบรอัน เอมเบโม3แข้งใหม่ติดอยู่ในท็อป 10 รูเบน อโมริมกุนซือแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนำทัพปีศาจแดงเปิดฤดูกาล 2025-2026 ได้ไม่ดี หลังพ่ายอาร์เซนอลคารังโอลด์แทรฟฟอร์ด 0-1 เมื่อวันอาทิตย์ที่ 17 สิงหาคมที่ผ่านมา ก่อนที่จะต้องบุกไปเยือนฟูแล่มนัดต่อไปวันอาทิตย์ที่ 24 สิงหาคมนี้ ขณะที่เว็บไซต์คาโปโลจีได้เปิดเผยข้อมูลค่าเหนื่อยนักเตะแมนยูในซีซั่นนี้ โดยยังคงเป็นกาซิมิโร่กองกลางบราซิเลียนที่ได้มากสุด 350,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์ ส่วนบรูโน่ แฟร์นันด์กัปตันทีมชาวโปรตุเกสรั้งอันดับ 2 ที่ 300,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์ ด้านมาเตอุส คุนยา เบนจามิน เชสโก และไบรอัน เอมเบโม 3 แนวรุกใหม่ติดอยู่ในท็อป 10 อันดับค่าเหนื่อยนักเตะแมนยูฤดูกาล 2025-2026 1 กาซิมิโร่ 350,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์ 2 บรูโน่ แฟร์นันด์ 300,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์ 3 เจดอน ซานโช 250,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์ 4 มัตไทเดลิก 195,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์ 5 แฮร์รี่ แม็กไกวร์ 190,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์ 6 มาเตอุส คุนยา 180,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์ 7 เบนจามิน เชสโก 160,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์ 8 ไบรอัน เอเมโม 150,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์ 8 ร่วมเมสันเมาส์ 150,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์ 8 ร่วมลุค ชอว์ 150,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์ 11 นุแซมาซาอุย 135,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์ 12 อามาดเดียโล 120,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์ 12 ร่วมอ็องเดร โอนาน่า 120,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์ 12 ร่วมลิสโดมาร์ติเนซ 120,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์ 12 ร่วมมานูเอล อูการ์เต้ 120,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์ 16 เลนี่ โยโร่ 115,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์ 17 โจชัว เซิร์กซี 105,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์ 17 ร่วมอันโตนี่ 105,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์ 19 รัสมุส ฮอยลุน 85,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์ 19 ร่วมดิโก้ ดาโล 85,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์ 21 ไทเลมาเลเซีย 75,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์ 22 อาเลียนโด การ์นาโช 50,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์ 23 ทอม ฮีตัน 45,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์ 24 แพทริก ดอกู 40,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์ 25 อัลไตบายินดี 35,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์ 26 คอบบี้ ไมนู 25,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์ 27 ชิโดโอบี 15,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์ 28 เดียโก้ เลออน 10,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์ 28 ร่วมเอธาน วิทลี่ 10,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์ 30 แฮร์รี่ อาร์มาร์ 5,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์ 30 ร่วมไทเลอร์ เฟเดริกสัน 5,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์ 32 ไอเดน เฮเวน 4,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์ หากชอบใจคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ